มีปูอลาสก้าหรือปูคาราบาด้วยนะครับ แล้วแต่แหล่งที่มาครับผม โอ้ ตัวใหญ่อยู่ ครับ นี่น้ำรักษาอุณหภูมิเหมือนกันเป็นน้ำเย็น ครับผม ครับ สวัสดีครับ พบกันหนึ่งครั้งนะครับ กับอร่อยง่าย by กัง ครับผม วันนี้พามาทานอาหารทะเลนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์ ราคาไม่แพงครับ อยู่ประมาณ 499 ครับ กุ้งตะกร้าเศรษฐีครับ ร้านนี้นี่ ของสดนะครับ เพราะว่าเขาทำเป็นตลาดค้าส่งด้วยนะครับ ขายปลีกด้วยนะครับ แล้วก็จัดเป็นบุฟเฟ่ต์ให้ทานกัน ครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับ ไปครับ
ค่ะแบบบุฟเฟ่ต์นะคะท่านละ 499 บาทนะคะก็จะมีเมนูอาหารตั้งแต่เมนูเผาเมนูอาหารเลยนะคะเครื่องดื่มที่รวมจะมีน้ำเปล่าน้ำอัดลมนะคะสปายขนมเค้กผลไม้ลูกตาลลอยแก้วนะคะ ทานได้2 ชั่วโมงค่ะคุณลูกค้า
โอเคครับผม ครับแล้วเราเข้ามาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของ อาหารสดนะฮะที่เขาให้เลือกนะครับ นะฮะ แล้วก็มีกุ้งนะครับ สดๆเลยนะครับ ส่วนบางอย่างนะครับ อย่าง lobster อย่างเงี้ยฮะอันนี้จะต้องเป็นในรายการพิเศษนะครับไม่ได้รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะครับ นะฮะจะสั่งก็ทำได้ครับ อันนี้น้ำเป็นน้ำคุมอุณหภูมินะครับเป็นน้ำเย็นนะฮะ ถ้าเรามาดูว่ามีอะไรอีกบ้างครับผม ครับผม กุ้งมีให้เลือกเต็มเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปูนะครับ คืออันนี้เขาจะมีขายกลับด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่เป็น ราคาส่งนะครับ แล้วก็ซื้อปลีกนะครับ พูดง่ายว่าเขาเองก็เป็นตลาดด้วยครับ สำหรับหอยนะฮะหอยนางรม ราคาอยู่ประมาณนี้ครับผม แต่ตัวใหญ่อยู่นะครับเทียบกับมือนะครับ ใหญ่อยู่นะครับ หอยเชลล์ ครับ ดูจากสภาพอะไรแล้วก็ ถือว่ายังสดดีอยู่นะครับ เอ็นเพลินยังอยู่ครบ ปูม้าเขามีทั้งแบบน็อกน้ำแข็งนะครับแล้วก็สดๆเป็นๆนะครับว่ายน้ำ ครับ ราคาอยู่ประมาณนี้ หอยเชลล์ญี่ปุ่นนี่ไม่น่าจะมีเป็นๆมานะครับ น่าจะมาแบบ freeze นะครับ แบบ ตกน้ำแข็งมา ครับ ตัวก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยเทียบกับมือ ครับผม หอยแมงภู่ หอยแครง ครับ ลองดูไซส์หอยแครงกัน ครับเทียบกับ นิ้วครับผม ประมาณนี้ครับแมงดานะครับ ไซส์ใหญ่นะใหญ่ใหญ่ครับอันนี้ใหญ่จริง นะเดี๋ยวลองเทียบกับมือดูนะครับ ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่เลย ฮะ เราลองมาดู กุ้งแม่น้ำกันบ้างนะครับก็มีหลายเกรดครับอันนี้เขามีคัดเกรด นะ อันนี้เป็นเกรด C นะครับคือ ดูหัวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าใหญ่ ใหญ่อยู่ครับใหญ่มากเลยครับ นะ อันนี้เกรด C ครับ ราคาก็อยู่ประมาณอันนี้เกรด B ครับ เกรด B ก็ยังดูสดกว่าเกรดที่ขึ้นมาหน่อย นะฮะเทียบกับมือ ใหญ่ครับ กุ้งนี่ใหญ่ใช้ได้เลย โอ้ลองดูตัวนี้ ครับ ครับเทียบกับมือครับลองดู โอ้โห ใช้ได้เลยครับใหญ่มากใหญ่มากครับ ฮะลองเทียบกับมือดู โอ้ครับผม โลละ990นะครับ ปลากระพงฮะ ครับผม แล้วทีนี้เรามาดูกุ้ง lobster กันบ้างนะครับ ก็มีสดๆเหมือนกันครับผม ครับเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ เป็นเลยนะครับขายเป็นตัว ครับผมราคาอยู่ที่ประมาณ290ต่อตัว ไม่แพงนะครับไม่แพง นะฮะลองเทียบกับมือดูนะครับ ไซส์ประมาณนี้ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ถัดมานะครับ ไซส์กลางครับผม ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะฮะ อยู่ประมาณนี้ ครับก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตู้หนึ่ง อันนี้นะฮะก็จะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ อันนี้เป็นโลนะครับ อันนี้เขาคิดเป็นโล นะฮะไม่เหมือน2ตัวอย่างนี้ ครับผม ใช้ได้อยู่ครับ น่าลองมาทาน นะครับที่เราสั่งมาแล้วครับ ฮะ กุ้งแม่น้ำเผาครับผม ปูม้านี่สั่งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ทานได้เลย หมดแล้วสั่งอีกได้นะฮะ มีเวลา3 ชั่วโมงครับผม หอยแครง นะครับ หอยเชลล์อบเนยนะครับ หอยหวาน เดี๋ยวจะมีปลาอีกนะครับ ปลากระพงเผาเกลือแต่ว่ายังไม่มาฮะ น่าทานนะครับ ไซส์ก็โอเคอยู่สดด้วยครับ ฮะ ใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนกุ้ง แต่ถ้าดูก็ โอ้คอยังดีอยู่เลยสดฮะสด ได้เป็นกุ้งว่ายน้ำ ครับผม ครับของสดใช้ได้ครับ ของสดดีครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอปลามาก่อนตอนนี้ขออนุญาตทานก่อนนะครับ มีหอยนางรมสดมาเพิ่มให้นะครับโอ้สดดีครับสด ไซส์ก็ใช้ได้เลย ครับผมขอลองหน่อย ครับผมขอสดๆก่อนนะครับยังไม่ต้องมีเครื่องครับ อืม อร่อยครับ มาลองหอยเชลล์กันดูบ้าง โอ้ ครับผมน่าทานมากครับ อืม เยี่ยม มาอีกอันแล้วครับ อันนี้เป็นยำปูม้า โอ้โหดูน่าทานมากครับ อืม น่าทานน่าทานครับ เนื้อ น่าทานจริงครับ วันนี้เป็น ยำปูม้าบ้าง เอาโฟกัส ครับผม ทานแล้วนะ อืม สด สด อร่อยครับ น้ำยำเขาใช้ได้ด้วยอร่อยครับ มาแล้วครับปลากระพงเผาเกลือ ครับ อืม อืม เนี่ยครับคือทั้งหมดนี่อยู่ประมาณอยู่ในราคา499ทั้งหมดครับรวมเครื่องดื่มแล้วนะครับ นะ น่าทานมากครับผม อืมสด เผากำลังดีเลยครับอร่อยครับ นี่ครับผม นี่นะกุ้ง น่าทานมากครับ มาลองทานดู ครับ จิ้มน้ำจิ้มมาครับ อืม อร่อยมากครับ มีปูอลาสก้าหรือปูคาราบาด้วยนะครับ แล้วแต่แหล่งที่มาครับผม โอ้ ตัวใหญ่อยู่ ครับ เนี่ยน้ำรักษาอุณหภูมิเหมือนกันเป็นน้ำเย็น ครับผม ครับก็จบกันไปแล้วนะครับ กับช่วงอร่อยนอกบ้านนะครับกับอร่อยง่ายบายกังนะครับ สำหรับกุ้งตะกร้าเศรษฐีนะครับ ข้อเด่นข้อแตกต่างของเขาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความสด นะครับเพราะว่าทางเขาเนี่ยทำเป็นตลาดที่ ค้าส่งด้วยนะฮะซื้อกลับบ้านค้าปลีกด้วยครับของที่มาเลยค่อนข้างสด นะครับ ราคาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นราคาที่ถูกที่สุดนะฮะแต่ว่าความคุ้มค่านี่ผมถือว่าใช้ได้เลยครับ ของเขาสดแล้วก็มีตัวเลือกเยอะอร่อย นะ ครับผม โอเคครับถ้าสนใจยังไงนะฮะก็ลองมาอยู่ที่ ลำลูกกานะครับ ก็ลองเสิร์ชหากันได้นะครับ ครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับกับอร่อยง่ายไปกลางใน คลิปถัดไปนะครับ ชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ